Now show me what you can do.
สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะฮะก็มีคนหลายคนขอมาพอดีว่าคราวก่อนเนี่ยผมไปชนะคาซากิกาซากิซะก่อนนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะฮะรอบนี้ผมได้ตั๋วดำมานะฮะจาก การซื้อไอ้ quest นะฮะ epic นะฮะ มันค้างอยู่ก็เลยอ่ะมีโอกาสได้ตีนะครับแต่ว่าตีไม่จบนะเพราะว่า เอ่อพอใกล้จะชนะเนี่ยผมต้องรีบออกเพื่อจะได้ทำคลิปใหม่ได้นะครับ อ่ามาดูอ่าการตีกาซากินะครับ อ่าก็ตัวที่มีปัญหามากที่สุดนะครับก็จะคือไอ้ตัวแมวนะแมว Persian นะฮะสิ่งที่เราต้องดูก็คือท่าแรกของแต่ละตัวนะครับอ่าตัวนี้ผมเจอถือว่าทีมเนี้ยเบาสุดแล้วนะครับ ก็คือเจอแมว Persian นะครับท่า Friend Attack นะครับ Friend Attack นะครับท่านี้เป็นท่ามืดนะครับผมก็โปเกมอนที่สามารถทนท่ามืดได้ก็มีโปเกมอนต่อสู้นะแต่ว่าพลังจิตจะแพ้นะครับ อ่าก็ อ่าผมก็จะจะเลือกเอาตัวที่อ่าแต่ว่าไอตัว Persian นะครับมันแพ้ท่าต่อสู้เพราะฉะนั้นผม ที่ผมเลือกคือผมเลือกอ่า เมดิชามมานะฮะแต่ว่าจริงๆ อ่ามันมีตัวดีกว่านี้นะครับก็ถ้าทุกคนเลือกได้ก็เลือกเอาตัวที่มันน่าจะดีกว่า อ่าตัวท่ามืดเนี่ยนะครับถ้าใครใช้มาแชมป์เนี่ยนะครับไม่มีปัญหาครับแต่บางคนเอามาแชมป์ลงไปเฮ้ยทำไมมันตายไวจังเลยนะฮะอันนั้นแสดงว่าเจอท่าควัน นะฮะ ท่า Scratch นะครับซึ่งเป็นท่า normal นะฮะก็ต้องหาตัวที่มันทนท่า normal ซึ่งผมก็จะมีเหมือนกันนะฮะแต่ว่าตัวนี้ผมใช้ โปเกมอน หนึ่งพันห้าร้อย ตีนะครับเพราะฉะนั้น เพื่อให้ทุกคนได้ศึกษาว่าการทนธาตุและการชนะธาตุด้วยท่าเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม ตัว ตัวแรกนะฮะ Persian เนี่ยถ้า Feint Attack นะครับผมเลือกใช้เม็ดดิชามมาชนนะฮะถึงแม้เม็ดดิชามจะเป็นโปเกมอนพลังจิต นะฮะแต่ก็มีโปเอ่อ เขามีท่าต่อสู้ด้วยก็พอจะทนท่า Feint Attack ไหวและเขามีท่าต่อสู้ที่เด็ดก็คือ Power Up Punch นะครับที่จะตีถี่มาก นะฮะทำให้ อ่า Feint Attack ไม่สามารถปล่อยท่าได้ทันนะครับผม เสร็จแล้วจากนั้นนะครับ ตัวที่สองนะฮะเป็น อีกามืดนะครับตัวนี้ท่าเป็นท่าสนานนะครับผมท่ามืดเช่นกันตัวที่ผมจะเอามาชนนะฮะก็คือ ไนเทลอาโลล่านะครับผมไนเทลอาโลล่านะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าไนเทลอาโลล่าเนี่ยมีท่า ท่าน้ำแข็งสามารถจัดการกับโปเกมอนบินได้นะครับแล้วยังต่อเนื่องไปยัง ตัว Latias นะฮะ Latias ซึ่ง Latias เป็นท่า Zen Headbutt นะครับ ซึ่งเป็นท่าอ่อนที่สุดละมั้ง นะฮะในบรรดาท่าทั้งหมด อ๋อไม่ไม่ท่า ลมหายใจมังกรนะ Dragon Dragon ใช่ไหม Dragon Breath ปะถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่ามีท่ามังกรอีกท่าหนึ่งอันนั้นอ่อนหน่อย นะฮะ อ่าพอ นายเทลเอาชนะเจ้าตัวนกอ่าอีกาดำได้นะครับ ก็จะมาปล่อยท่าน้ำแข็งใส่ Latias นะฮะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งมาชนก็คือ อ่า มาฮาร่านะครับ เป็นโปเกมอนมืดนะครับ มืด มืดอ่ามืดพลังจิตนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวที่ผมใช้กันแล้วกันนะครับ ซึ่งเทคนิคก็จะมีนะฮะก็คือตอน อ่าเปิดตัวและเปลี่ยนตัวนะฮะเปลี่ยนตัวปุ๊บนะฮะโปเกมอนจะหยุดต่อสู้นะครับ จังหวะนะฮะเปลี่ยนตัวโปเกมอนจะโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามจะหยุดต่อสู้ จังหวะปล่อยท่าเสร็จโปเกมอนจะหยุดต่อสู้นะครับ จังหวะ โปเกมอนตายแล้วเปลี่ยนตัวลงมาก็จะหยุดต่อสู้นะครับอ่ะเราจะใช้จังหวะนี้ให้เป็นประโยชน์ในการต่อสู้นะครับ โปเกมอนตัวแรกที่ผมใช้นะฮะก็คือนายเทลครับผม นายเทลอาโรล่านะฮะ ซี พี หนึ่งพันเก้าร้อย เอ้ย ซี พี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ครับ ถ้าผมเลือกใช้ Powder Snow นะฮะ Dancing Gleam นะครับ แล้วก็ Weather Ball น้ำแข็งนะครับผม อ่าตัวนี้ก็กำจัดธาตุบินได้นะครับ แล้วก็ มังกรได้ด้วย ทนมังกรมากๆนะครับ แล้วก็เมดิชามครับ ผมจะเปิดด้วยนายเทลนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนตัวเอาเมดิชามลงมา เมดิชามเป็นโปเกมอนต่อสู้พลังจิตนะครับ ถ้าเคาน์เตอร์นะฮะจะตีได้แปดนะครับ อ่า แล้วก็ท่าที่สองนะฮะท่าชาร์จผมเลือกเป็น Psychic แล้วก็ Power Up Punch ท่าพวกนี้ใช้ในการต่อสู้อ่า พี วี พี อยู่แล้วนะครับ ซึ่ง Power Up Punch จะมีข้อดีตรงที่ว่า พอปล่อยไปแล้วมันจะ boost นะฮะ หรือว่า debuff นะฮะ หรือว่า buff นะฮะ เรียกว่า buff ดีกว่านะ buff อ่า attack ตัวเองให้เพิ่มขึ้นนะครับ ทุกครั้งที่ปล่อย รู้สึกจะจำกัดแค่สี่ครั้งมั้งครับ คือ boost ได้สี่ครั้งนะครับ สุดได้สี่ครั้ง ถึงแม้ว่าจะปล่อยครั้งที่ห้าไปเหมือนมันจะ boost แต่ผมไม่แน่ใจว่ามัน boost หรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แล้วก็มาหาอ่ามาลาม่าครับ นี่มาลาม่านะครับ เมื่อกี้ผมพูดผิดปะ <laughs> ไม่เป็นไรนะฮะ ผิดถูกโหอย่าไปใส่ใจฮะเอาแค่เข้าใจก็พอนะฮะ มาลาม่านะครับ ตัวนี้เป็นโปเกมอนมืดพลังจิตนะครับ ก็ถ้าเลือกเป็น Psycho Cut ครับ Super Power แล้วก็ Foul Play นะครับผม ตัวนี้จริงๆเอาไปสู้กับลาติอาร์ตได้นะครับ กับท่า ไอ Zen Headbutt นะครับ สู้ได้นะฮะสู้ได้ดีเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปกันดีกว่าครับว่ามีการจัดการยังไงนะครับผม มาดูคลิปกันครับผมว่าเป็นการต่อสู้ยังไงนะฮะ Giovanni ฮะ หรือว่าคาซากิครับนี่ฮะนายเทลลงไปครับผมนายเทลลงไปเนี่ยจะแค่ลงไป เปลี่ยนตัวครับนี่ฮะแล้วเปลี่ยนเอาเมดิชามลงมานะฮะในจังหวะนี้เห็นไหมมันจะไม่ตอบโต้เรานะฮะแล้วเราก็ปล่อย power punch ไปครับ ถามว่าทำไมต้อง power punch นะฮะเพราะว่าถ้ามันเร็ว นะฮะเราจะอาศัยจังหวะที่มันไม่ตอบโต้เราเนี่ยเก็บ energy แล้วปล่อยไปเรื่อยๆนะฮะดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ปล่อย power punch ไปครับนี่ นะฮะ นี่ฮะรู้อยู่คือเอามาเพื่อดูดเกราะของมันนั่นเองนะฮะใครจะใช้โปเกมอนตัวอื่นก็ได้นะฮะที่ ซี พี สูงกว่านี้ แต่ว่าถ้าเข้าใจธาตุเนี่ยคุณสามารถจัดตัวไปตีมันได้นะฮะนี่เห็นไหมฮะตายเลยแล้วก็ปล่อยครับนี่ ทีนี้เราจะสวิปท่านะฮะกำจัดตัว Persian ได้แล้วเห็นไหมฮะ ซี พี เหลือประมาณหนึ่ง เอช พี แต่เราไม่ตายครับนี่เห็นไหมฮะ เราก็ตีไปอีกครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็ปล่อยท่าไปครับเห็นไหมฮะยังไม่ตายฮะ นะหลังหลังจากปล่อยท่านี้แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนตัวครับผม นะฮะ นี่ฮะเปลี่ยนเอานายเทลลงมาครับนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็ปล่อยท่าไปครับนี่ Weather Ball น้ำแข็งครับ นี่ฮะ ชุดนี้ถือว่าชุดอ่อนสุดแล้วนะฮะ นี่ฮะตีไปหนึ่งสองเห็นไหมไม่ตอบโต้สามถึงจะเริ่มตอบโต้เห็นไหมครับแล้วปล่อยท่ามาเราต้องกันนะฮะ ยังไงก็ต้องกันเพราะว่าโปเกมอนเขาแรงมากครับ นี่ฮะ เสร็จแล้วก็ปล่อยไปหนึ่งสองเก็บ energy ไปแล้วก็ปล่อย Weather Ball เห็นไหมฮะ ทำอย่างเงี้ยเราจะไม่ถูกเขาเรียกว่าไม่ถูกที่ผมไม่ swift ท่าหมดเพราะว่าผมต้องการเก็บ energy ต่อนะฮะเนี่ยหนึ่งสองเห็นไหมฮะ ผมจะไม่ให้มันตายเพราะว่าเราสามารถเก็บ energy ฟรีได้อีกหนึ่ง สอง สามแล้วก็ปล่อยเห็นไหมฮะอันนี้คือเทคนิค นะฮะตีตัวนกไม่ตายเพื่อจะได้เก็บ energy ต่อนะครับแล้วพอนกตายเราก็ได้เก็บ energy ต่ออีกนะครับ นี่ฮะนี่ฮะ แล้วก็ปล่อยไปนะฮะเราจะอาศัยท่าเร็วเพื่อรักษาโปเกมอนให้อยู่ยาวๆนะฮะ เนี่ยฮะคือปล่อยได้ปล่อยได้ไม่แรงแต่ปล่อยได้ต่อเนื่องนะฮะนี่ฮะแล้วผมก็ปล่อย Dancing Gleam ไปครับ นะฮะเพราะว่าจังหวะนี้ผมสามารถ เอา นี่ฮะเอามาลาม่ามาได้แล้วนะฮะมาลาม่าก็ตีไปแล้วก็ปล่อยท่ามืดไปครับนี่ฮะคือบังเอิญว่าถ้า Zen Headbutt เนี่ยจะตีมาลาม่าไม่เข้าเพราะว่ามาลาม่ามีทั้งมืดนะครับแล้วก็ ไอ อะไรนะมีท่ามืดด้วยนะครับแล้วก็มี พลังจิตติดตัวมาด้วยนะครับนี่เห็นไหมฮะ แล้วผมต้องรีบออกนะฮะเพราะว่ายังไงผมตีไปผมชนะแน่นอน นะฮะเนี่ยอะ อ่ะโอเคนะฮะก็ประมาณนี้ครับลองเอาไปศึกษาดูคุณสามารถเปลี่ยนโปเกมอนนะฮะแล้วก็เลือกธาตุให้ตรงกับตัวที่ตีได้นะผมสามารถลอกได้แต่ว่าลอกมันจะไม่สนุกเท่าคุณไปจัดตัวตีเองนะครับโอเคถ้าใครชอบอย่าลืมนะฮะกด subscription เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับช่องจะอยู่ได้เพราะว่า subscription นี่แหละพอ subscription เราเยอะใช่ไหมครับเวลาเรามีกิจกรรมอะไรเนี่ยเผื่อ Niantic เขาจะมองเห็นคุณค่าของเรานะครับช่วยกันกด subscription นิดนึงนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ